สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่จะพาคุณเดินทางลึกเข้าไปในโลกของจิตวิญญาณ การตื่นรู้และการจดจำตัวตนที่แท้จริง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ลึกซึ้งและทรงพลังอย่างยิ่ง นั่นก็คือ ความทรงจำโบราณคืออะไร และเราจะดึงมันกลับมาใช้ได้อย่างไร ความทรงจำที่ไม่ใช่แค่ในชาตินี้ เวลาพูดถึงคำว่าความทรงจำ เรามักนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตนี้ เช่น ความทรงจำในวัยเด็ก ช่วงเรียนหนังสือ หรือช่วงเวลาที่สำคัญต่างๆ แต่ในเส้นทางของการตื่นรู้ มีอีกมิติหนึ่งของความทรงจำที่ลึกซึ้งกว่านั้น นั่นคือความทรงจำโบราณ มันไม่ใช่อดีตที่สูญหาย แต่มันคือปัญญาและพลังงานที่ยังคงสั่นสะเทือนอยู่ภายในตัวของคุณ รอคอยวันที่คุณจะปลุกมันขึ้นมาใช้อีกครั้ง ความทรงจำโบราณคืออะไร ความทรงจำโบราณคือข้อมูลพลังงานและภูมิปัญญาที่จิตวิญญาณของคุณได้เก็บสะสมเอาไว้ตลอดการเดินทางผ่านภพผ่านชาติมาหลายยุคหลายสมัย มันคือทุกสิ่งที่คุณเคยเป็น ทุกสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้ ทุกสิ่งที่คุณเคยรัก และแม้กระทั่งบาดแผลที่คุณเคยแบกรับไว้ จิตสำนึกในปัจจุบันของเราอาจไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้ง่าย แต่ความจริงก็คือ จิตวิญญาณของคุณไม่เคยลืมมันเลย ลองนึกภาพง่ายๆแบบนี้นะคะ สมองคือฮาร์ดดิสก์ที่จำได้เฉพาะชีวิตนี้ แต่จิตวิญญาณคือคลาวด์ขนาดมหาศาลที่บันทึกทุกชีวิต ทุกความรู้สึก และทุกบทเรียนที่คุณเคยมีมา และข่าวดีคือ คุณสามารถเชื่อมต่อกับคลาวด์นั้นได้เสมอเลย เมื่อเราพูดถึงความทรงจำโบราณ ซึ่งหมายถึงข้อมูล พลังงาน และภูมิปัญญาที่จิตวิญญาณของเราได้สะสมมาตลอดการเดินทางข้ามภพข้ามชาติ ประเด็นนี้สอดคล้องอย่างลึกซึ้งกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พูดถึงเรื่องสังสารวัฏและการเวียนว่ายตายเกิด ในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ชีวิตของเรามิได้เริ่มต้นและจบลงเพียงชาติเดียว แต่เราล้วนเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ผ่านการเกิด แก่ เจ็บ ตาย อย่างไม่รู้จบ และในกระบวนการนั้น กรรมซึ่งก็คือการกระทำ และสังขารคือการปรุงแต่งของจิตใจ ในแต่ละชีวิตได้ทิ้งร่องรอยไว้ในกระแสจิตของเรา หรือที่บางครั้งเรียกว่าจิตสันดาน จิตสันดานก็คือกระแสความถี่ ที่จดจำทั้งความรู้ ความเชื่อ ประสบการณ์ และอารมณ์ต่างๆ ซึ่งถูกเก็บสะสมเรื่อยมา แม้เราจะไม่รู้ตัวในชาตินี้ก็ตาม ดังนั้นหากมองผ่านสายตาแห่งพุทธะ ความทรงจำโบราณก็คือรอยกรรมและสังขารในกระแสจิต ที่ไม่เคยสูญหายไปกับการเปลี่ยนร่างหรือการเปลี่ยนภพเลย พระพุทธเจ้าเองในคืนที่ตรัสรู้ได้ระลึกชาติได้หลายพันชาติ ที่เรียกว่าปุพเพนิสาวานุสติญาณ และทรงสอนว่าเมื่อเราปลดเปลื้องอวิชชา คือความไม่รู้และตื่นรู้ เราก็สามารถระลึกชาติและเข้าใจการเดินทางของจิตตนเองได้เช่นกัน การระลึกได้ถึงความทรงจำโบราณจึงไม่ใช่เรื่องลึกลับในทางพระพุทธศาสนา แต่เป็นสภาวะธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อจิตใจสะอาด สงบและละเอียดพอ ถ้าเรารู้วิธีการเข้าไปฟังเสียงของจิตที่ลึกกว่าระดับสำนึกปกติ เราจะค่อยๆเข้าถึงขุมทรัพย์แห่งปัญญาที่ซ่อนอยู่ในตัวของเราเอง ไม่ต่างอะไรกับการที่พระพุทธเจ้าทรงเข้าถึงความจริงอันสูงสุด ผ่านการสงบจิตและระลึกรู้การเดินทางของจิตวิญญาณ สรุปสั้นๆก็คือ ความทรงจำโบราณคือส่วนหนึ่งของกระแสกรรมและสังสารวัฏที่สืบทอดต่อเนื่องในกระแสจิต ซึ่งพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้อย่างลึกซึ้ง และการตื่นรู้คือการปลุกความทรงจำนี้ขึ้นมา เพื่อเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง และก้าวพ้นการเวียนว่ายในที่สุด แล้วทำไมความทรงจำโบราณจึงสำคัญ ข้อที่หนึ่ง ความทรงจำโบราณปลุกพลังภายในที่หลับไหลอยู่ คุณอาจเคยรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจบางสิ่งบางอย่างลึกซึ้ง โดยที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เช่น พลังแห่งการรักษา การเชื่อมต่อกับธรรมชาติ หรือการทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง นั่นอาจเป็นเสียงกระซิบจากความทรงจำโบราณของคุณเอง ข้อที่สอง ความทรงจำโบราณช่วยในการเยียวยาบาดแผลลึกในจิตใจ บาดแผลบางอย่างที่คุณไม่เข้าใจที่มา เช่น ความกลัวบางอย่าง ความเศร้าอย่างไร้เหตุผล อาจเป็นเงาจากประสบการณ์ในอดีตชาติ เมื่อคุณตระหนักรู้ถึงมัน โดยคุณจะสามารถปลดปล่อยมันได้อย่างแท้จริง พูดถึงเรื่องการเยียวยาบาดแผลลึกในจิตใจนะคะ แอดมินมีเรื่องเล่าค่ะ มีครั้งหนึ่งที่ตัวแอดมินเองได้นั่งสมาธิ แล้วเห็นอดีตชาติว่าตัวเองเนี่ยเดินไปกับขบวนขบวนหนึ่ง แล้วตัวเองเนี่ยบาดเจ็บสาหัสทางขา คือป่วยหนักด้วย ทำให้เราโดนขบวนทิ้ง อืม เราโดนขบวนที่มาเนี่ยค่ะทิ้ง เราถูกทิ้งอยู่ อยู่ที่ทางตรงนั้น แล้วเขาก็เดินไกลออกไปออกไป แล้วเราก็ตะโกนเรียกเขาอย่างสุดเสียงเลยว่า เออ อย่าทิ้งเราไป ให้กลับมาช่วยเราก่อน แต่ แต่เขาก็ไม่ได้กลับมา นั่นคือความทรงจำที่ติดมาจนถึงปัจจุบันชาติว่า อ้อ เรามีบางส่วนที่เรากลัวการโดนทิ้ง กลัวการถูกทอดทิ้ง ซึ่งก็มาจากการที่เรามีบาดแผลมาจากอดีตชาติ ซึ่งวิธีนี้พอเราเข้าใจเรารู้ว่า เออ มันมีที่มาแบบนี้ ก็ทำให้เราได้โอบกอดตัวเรา โอบกอดจิตวิญญาณของเรา ปลดปล่อยพันธนาการ แล้วก็ให้อภัย จากนั้นความรู้สึกว่าตัวเองโดนทิ้ง ความรู้สึกว่าสูญเสีย มันก็ค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นจน จนไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วในตอนนี้นะคะข้อที่สามนะคะ ความทรงจำโบราณ นำทางการตื่นรู้และเส้นทางชีวิต ความทรงจำโบราณเปรียบเสมือนแผนที่ลึกซึ้งในจิตใจ ที่จะช่วยนำทางคุณไปสู่เส้นทางที่สอดคล้องกับพันธกิจจิตวิญญาณของตัวเอง แล้ว เราจะดึงความทรงจำโบราณมาใช้ได้อย่างไร ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้ฝึกการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณในแต่ละวันค่ะ โดยการหมั่นนั่งสมาธิ ไม่ต้องนานนะคะ เริ่มต้นจากผู้ที่ไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อนก็อาจจะแค่ ห้านาที สิบนาที หายใจเข้าลึกๆ หรือทำสมาธิลงลึก เพื่อลดเสียงรบกวนจากโลกภายนอก แล้วฟังเสียงกระซิบจากภายใน ช่วงเวลาที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นช่วงเช้าหลังตื่นนอน หรือว่าช่วงกลางคืนที่ก่อนจะเข้านอนค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือให้ตั้งเจตนาอย่างชัดเจน ก่อนการทำสมาธิหรือทำกิจกรรมใดๆก็ให้ตั้งใจว่า ฉันพร้อมที่จะรับรู้ความทรงจำโบราณที่เป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับเส้นทางของฉันในตอนนี้ อืม สิ่งที่แอดมินพูดตั้งเจตนาประจำเลยนะคะ คือแอดมินนั่งสมาธิหลับตาแล้วก็จะเอามือขวาทาบไว้ที่หน้าอกซ้ายตรงหัวใจค่ะ แล้วพูดกับตัวตนภายในของตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้เธอนำทาง ให้ฉันได้พบตัวตนที่สูงกว่า จดจำได้ว่าฉันเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ เพื่อที่ฉันจะได้รังสรรค์ผลงานอันยอดเยี่ยม ให้แก่โลกแม่ไก่อานี้ต่อไป นะคะ เพื่อนๆจะลองนำไปปฏิบัติตามดูก็ได้นะคะ ได้ผลอย่างไรก็มาพิมพ์แชร์ให้อ่านกันได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็ให้เปิดใจแล้วก็สังเกตสัญญาณค่ะ บางครั้งนะคะ ความทรงจำอาจกลับมาผ่านความฝันที่ชัดเจน เพลงที่กระตุ้นความรู้สึก หรือการที่เราพบคนที่เราดูเหมือนจะรู้จักเขามานานแสนนาน เพื่อนๆเคยไหมคะ เวลาเจอใคร แม้ยังไม่ได้คุยกันเลย แต่รู้สึกคุ้นเคยกันมานานแสนนาน ยิ่งพูดยิ่งค้นยิ่งสนิทกันเร็วมากๆ แอดมินมีประสบการณ์เรื่องนี้ค่ะ มีสองท่านนะคะที่ที่จะเล่าให้ฟัง ท่านแรกนะคะ แอดมินเคยเคยได้ฟังท่านหนึ่งนำสมาธิค่ะ ได้ยินเสียงท่านนั้นนำสมาธิแล้วก็รู้สึกว่าคุ้นมากๆเลย เหมือนเราได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ก็เลยลองหลับตาทำสมาธิ แล้วภาพอดีตชาติก็ขึ้นมาค่ะ ว่าเราเคยพบกันมาหลายสิบชาติแล้ว ผูกพันกันมานานแสนนานแล้ว เป็นต้นนะคะ ส่วนอีกเคสหนึ่งนะคะ แอดมินเห็นพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งค่ะ ท่านเดินบิณฑบาตอยู่ด้วยจริยวัตรอันงดงามมากๆเลยค่ะ แอดมินหันไปเห็นแล้วก็รู้สึก เอ๊ะ ทำไม ทำไมเรารู้สึกคุ้น คุ้นจังเลย ทำไมรู้สึกคุ้นจังเลย อยากใส่บาตรท่าน เออ เราเห็นแบบนี้มาสองครั้งเนาะ สองวันก็ จนกระทั่งวันที่สาม ก็ไปซื้อของมาใส่บาตร พอช่วงที่ใส่บาตรเราก็นั่งยองๆเพื่อที่จะประนมมือรับพร ตอนที่ท่านให้พรนะคะ เราก็หลับตาเนาะ เราก็เห็นเป็นภาพเหมือนกับอดีตชาติอะค่ะ ขึ้นมาว่า อ๋อ เรากับพระสงฆ์รูปนี้เคย เคยพบกันมาก่อน เคยมีเหมือนบุญสัมพันธ์ เคยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันมาก่อน มันก็ทำให้เราได้ ได้ทราบว่า การที่เรามาเจอกันในครั้งเนี้ย มันเป็นเหมือนกับสัญญาเก่าที่เราจะต้องมาเจอกันประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกันนี้ พิมพ์แชร์ให้อ่านกันได้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ ฝึกเขียนสื่อสารกับจิตใต้สำนึกค่ะ ปล่อยให้มือของเรานะคะ เขียนไปอย่างอิสระในช่วงที่เราทำสมาธิค่ะ บ่อยครั้งข้อมูลสำคัญจะไหลผ่านออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ซึ่งวิธีนี้นะคะ แอดมินทำประจำเลยค่ะ แอดมินจะเตรียมกระดาษกับปากกาไว้นะคะ ข้อมูลจะไหลมาตอนที่เราทำสมาธิ เราก็เอามือเนี่ยค่ะ จับปากกาจดๆ โดยที่ไม่ต้องลืมตานะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลืมตาจะเป็นการตัดการเชื่อมต่อค่ะ แนะนำให้หากระดาษแผ่นใหญ่ๆนะคะ เพราะเมื่อเราหลับตาเขียนจะได้ไม่ตกขอบค่ะ แอดมินใช้กระดาษ เอ สี่ เลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ใช้เทคนิคพลังงานหรือการย้อนอดีตค่ะ เอ่อ อย่างเช่น Past Life Regression หรือการบำบัดพลังงาน เพื่อช่วยปลดล็อกข้อมูลลึกๆที่จิตสำนึกปกติไม่สามารถเข้าถึงได้ ก็อย่างเช่นการทรานส์เป็นต้นนะคะ เข้าไปโอบกอดตัวเองในวัยเด็ก ช่วงที่เราเคยเจ็บปวด การปลดล็อกจิตใต้สำนึก หรือว่าการใช้พลังงานในการเยียวยาบำบัดรักษาฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งเมื่อคุณเชื่อมต่อกับความทรงจำโบราณได้แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะมีความมั่นใจอย่างลึกซึ้งในตัวเอง เพราะคุณจำได้ว่าคุณคือใคร คุณคือใคร คุณมาจากไหน คุณมาทำอะไรที่นี่ และคุณจะต้องทำอะไรต่อไป อืม ข้อที่สองนะคะ มันจะช่วยเยียวยาบาดแผลในอดีต ที่เคยขวางกั้นการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณคุณ ข้อที่สามนะคะ เส้นทางในชีวิตของคุณจะชัดเจนขึ้นค่ะ จากที่แบบมืดมนไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน คุณจะมีเข็มทิศภายในที่มันถูกเปิดการใช้งานแล้ว และมันเป็นการสร้างโลกใบใหม่ให้กับคุณค่ะ โลกใบใหม่นี้จะสอดคล้องกับพันธกิจของจิตวิญญาณคุณ ดังนั้นนะคะ ความทรงจำโบราณคือขุมพลังแห่งการตื่นรู้ คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะคะ คุณแค่กำลังจดจำพลังและภูมิปัญญาที่มีอยู่แล้วในตัวของคุณเอง การดึงความทรงจำโบราณกลับมาใช้ จึงไม่ใช่เรื่องแฟนตาซี แต่คือเส้นทางธรรมชาติของการกลับเข้ามาสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง เมื่อคุณเริ่มฟังเสียงความทรงจำโบราณในตัวเอง คุณกำลังเดินบนเส้นทางเดียวกับผู้ตื่นรู้ทั้งหลาย เส้นทางของการจดจำตัวตนที่แท้จริงของคุณ และการปลดปล่อยจิตวิญญาณให้เป็นอิสระจากวัฏสงสาร และคำถามที่แอดมินอยากจะฝากไว้กับคุณในวันนี้ก็คือ ขณะนี้คุณพร้อมที่จะจดจำตัวเองได้แล้วหรือยัง ถ้าคุณพร้อมพิมพ์พร้อมได้เลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางลึกกับเราจนจบ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป ขอบคุณค่ะ